เราไม่ได้สอนภิกษุทั้งหลายให้กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นธรรมอันยิ่งกว่ามนุสธรรมให้พวกคฤหัสถ์ดู สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านนะครับ พบกับอาจารย์เช้า Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนำเอาเรื่อง จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 ซึ่งพอท่านเปิดไปหน้าที่ 2 ก็จะมีเรื่องเล่า เหล่านี้อยู่ วันนี้เป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ สืบเนื่องจากที่เราซึ่งเป็นชาวพุทธนะฮะรับทราบกันดีครับว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ส่งเสริมให้ภิกษุผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้ฌานสมาบัติสามารถแสดงฤทธิเดชได้เนี่ยได้แสดงให้กับฆราวาสหรือว่าคฤหัสถ์ดูเพื่อที่จะทำให้เกิดลาภสักการะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นต้นตำรับที่ออกมาจากพระไตรปิฎกเราก็ต้องรู้นะครับว่าพระพุทธองค์ทรงมีพระประสงค์อะไรแล้วก็ทรงมีพระราชดำริอย่างไรจึงได้ห้ามภิกษุไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติให้กับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาหรือแม้กระทั่งอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อที่จะให้ศาสนาอื่นๆหรือว่าลัทธิอื่นๆได้ดูได้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็นับว่าจะเป็นประโยชน์มากสำหรับชาวพุทธทั้งหลายที่เข้าวัดฟังธรรมเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะเปิดปัญญาว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นทำไมพระพุทธองค์จึงได้ทรงไม่อนุญาตเอาไว้ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มีปรากฏชัดในปาตลีกะสูตรคัมภีร์ทีฆนิกาย ปาติกวรรคนะครับโดยมีความเดิมว่าเดิมทีเนี่ยสุนัขขัตตลิชวีเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากได้เที่ยวสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ไว้เป็นอเนกปริยายก็คือว่าสรรเสริญไปทั่วต่อมาภายหลังก็ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาเป็นภิกษุองค์หนึ่ง ชื่อว่าสุนัขขัตตะเวลาบวชแล้วได้ทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ดูพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงแสดงทรงขอให้พระพุทธองค์เนี่ยทรงบัญญัติอัคคัญญะ ก็คือโลก บัญญัติว่าสิ่งนี้เป็นของเลิศแห่งโลกก็ไม่ทรงบัญญัติเขาจึงทูลว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ข้าพระองค์ดูข้าพระองค์ก็จะลาสิกขาจักไม่อยู่กับพระองค์เมื่อพระภิกษุที่บวชด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเข้าถึงพระพุทธเจ้าอยากจะเห็นคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ทรงแสดงให้เห็นอยากจะเห็นอิทธิปาฏิหาริย์พระองค์ก็ไม่ทรงแสดงให้ดูอยากจะให้พระพุทธองค์เนี่ยบัญญัติอัคคิคัญญะโลกบัญญัติหรือบัญญัติเรื่อง อัคคิคัญญะก็คือเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของการ บูชาการทำอะไรให้ยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงบัญญัติจนถึงขั้น ขู่พระพุทธองค์ว่าถ้าไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ดูก็จะลาสิกขาบท ออกไปเป็นฆราวาสพระพุทธองค์เมื่อได้ทรงเผชิญกับเหตุการณ์ดังนี้เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญไม่ทรงแสดงไม่ทรง ที่จะให้พระภิกษุผู้สำเร็จฌานสมาบัติเนี่ยได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้กับประชาชนให้กับศาสนิกชนแม้กระทั่งกับภิกษุด้วยกันเองเนี่ยได้ดูได้เห็น ดังนั้นเนี่ยจึงสร้างความไม่สะดวกให้กับพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง จาก สุนัขขัตตะเนี่ยซึ่งสุนัขขัตตะเนี่ยก็เป็นพวกกษัตริย์ชวีนะออกมาบวชเนี่ยก็มีตระกูลมีโคตรมีเง่าพอสมควรเลยทีเดียวเราก็ต้องมาดูครับว่าสถานการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยพระพุทธองค์ทรงคิดอย่างไรและทรงดำเนินการอย่างไรต่อไป ท่านผู้ฟังครับผมก็เข้าใจว่าผมเองเราท่านก็อยากเห็นคุณวิเศษที่พระภิกษุได้บรรลุมาแล้วก็สามารถมีฤทธิ์มีเดชแสดงให้เห็นได้ให้เป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อเป็นประจักษ์หลักฐานเพื่อสร้างศรัทธานะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราท่านผู้ได้ศึกษา ทางพระพุทธศาสนามา ก็พอจะรู้นะครับว่าเรื่องการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยคือการแสดงฤทธิเดชต่างๆนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ไม่ทรงโปรดปาฏิหาริย์3ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์อันได้แก่การแสดงฤทธิ์ต่างๆอาเทศนาปาฏิหาริย์การดักใจดักความคิดของคนอื่นได้ถูกต้องและก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือการสั่งสอนทั้ง3อย่างนี้เนี่ยทรงโปรดอนุสาสนีปาฏิหาริย์มากกว่าก็คือว่าทรงโปรดให้มีการสั่งสอนมากกว่าดังนั้นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ส่วนอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเนี่ยไม่ทรงโปรดเลยการแสดงฤทธิเดชเหนือธรรมชาติเหนือมนุษยธรรมทั่วไปเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ทรงโปรดเลยตัวอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระบิณโดรภารทวาชะเนี่ยได้แสดงปาฏิหาริย์เหาะไปเอาบาตรบนยอดไม้จันทร์ของเศรษฐีกรุงราชคฤห์เป็นตัวอย่างข้อที่ไม่ทรงโปรดอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเนี่ยมีปรากฏชัดอยู่ในพระบาลีในพระสูตรซึ่งมีชื่อว่าเวกัตตสูตรอันมีในศีลขันธวรรคแห่งคัมภีร์ทีฆนิกายในเกวัตตสูตรนั้นว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ยกตัวอย่างมาเพื่อที่จะให้เราทราบว่าหรือมั่นใจหรือแน่ใจหรือชัดเจนว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงสรรเสริญในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อันเหนือมนุษยธรรม หรือว่าเหนือธรรมชาตินะครับใน เกวัตตสูตรนั้นเนี่ยบุตรของข้าบดีคนหนึ่งชื่อว่านายเกวัตไปทูลอนุญาตไปทูลขออนุญาตให้ภิกษุกระทำอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อให้ชาวเมืองนาลันทาเลื่อมใสยิ่งขึ้น พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่า
เราไม่ได้สอนภิกษุทั้งหลายให้กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นธรรมอันยิ่งกว่ามนุสธรรมให้พวกคฤหัสถ์ดู
นายเกวัตก็กราบทูลขึ้นคือขอเนี่ยเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามพระองค์ก็ทรงยืนยันอยู่อย่างนั้นแล้วทรงแสดงปาฏิหาริย์สามให้ฟังเมื่อทรงแสดงอย่างแรกก็คืออิทธิปาฏิหาริย์จบลงจึงตรัสว่า
ถ้าภิกษุแสดงฤทธิ์ต่างๆเช่นคนเดียวจำแลงให้เป็นหลายคน หลายคนจำแลงให้เป็นคนคนเดียวจนกระทั่งไปตลอดพรหมโลกด้วยกายผู้ไม่มีศรัทธาคือไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ก็จะกล่าวขึ้นต่อผู้เชื่อถือเลื่อมใสว่านี่แน่ท่านมีวิชาหนึ่งชื่อว่าคันธารวิชาซึ่งเป็นวิชาของคันธาระฤาษีหรือเป็นวิชาซึ่งเกิดขึ้นในแว่นแคว้นกันธาระ ได้ประสิทธิ์ประสาทไว้ภิกษุนั้นเห็นจะได้วิชานั้นจึงแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ เราขอถามเกวัตว่า ผู้ไม่เชื่อถือเลื่อมใสจะต้องพูดอย่างนี้ไหม
นายเกวัตก็ทูลตอบว่า
จะต้องพูดอย่างนั้นพระเจ้าค่ะจึงตรัสว่าเราเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์อันนี้แหละเราจึงเกลียดอิทธิปาฏิหาริย์
เมื่อตรัสดังนี้แล้วก็ทรงแสดงอาเทศนาปาฏิหาริย์ให้ฟังแล้วลงท้ายตรัสอย่างเดียวกันว่า
แปลกกันแต่ว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นจะมีผู้ไม่เชื่อถือเลื่อมใสกล่าวว่ามีวิชาหนึ่งชื่อว่ามณิกาซึ่งเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าจินดามณีอันเป็นวิชาที่ทำให้รู้จักใจของคนอื่นได้ภิกษุนั้นรู้จักใจของคนอื่นได้โดยวิชานี้ด้วยเหตุอันนี้แหละเราจึงเกลียดชังอาเทศนาปาฏิหาริย์การทายใจของผู้อื่นว่าใจของใครเป็นอย่างไรใครคิดอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องที่ เหนือมนุษยธรรม เราจึงไม่ชอบ
เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสดังนี้แล้วจึงได้ทรงแสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการสั่งสอนต่อไปว่า อันเป็นปาฏิหาริย์ที่พระองค์ทรงโปรดเพราะฉะนั้นเมื่อสุนัขขตะทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์คือการแสดงฤทธิ์ซึ่งเป็นของที่พระองค์ไม่ทรงโปรดด้วยทรงเห็นโทษดังที่ว่ามาพระองค์จึงไม่ทรงแสดงเมื่อทรงแสดงสุนัขขตะก็จะทูลว่าถ้าไม่ทรงแสดงก็จะสึกพระองค์ทรงตอบโต้อย่างไรในเมื่อนึกดูอยู่นานแล้วพระพุทธองค์ทรงไม่ค่อยสะดวกสบายใจเราจึงต้องมาดูว่าพระพุทธองค์เนี่ยจะทรงตอบอย่างไรกับพระสุนัขขตะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดในตอนต้นเนี่ยก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับซึ่งพระอาจารย์พระอรรถกถายกตัวอย่างให้ดูว่าทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงไม่ชอบให้ภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ใน เรื่องเล่าเนี่ยพระอรรถกถาจารย์จึงถึงกับกล่าวว่าพระพุทธองค์บอกว่าเกลียดการแสดงเลยนะครับเราก็มาสรุปได้เหตุผลอยู่ประการหลักๆก็คือว่าการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยหรือการได้อิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ใช่ได้เฉพาะพระภิกษุในพุทธศาสนาที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้ขึ้นมาเพราะว่าเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคน หรือว่าแม้กระทั่งพวกพราหมณ์พวกฤาษีทั้งหลายได้ปฏิบัติทำสมาธิเมื่อเข้าถึงฌานสมาบัติก็สามารถที่จะมีฤทธิ์ได้เพราะฉะนั้นเวลาพระภิกษุแสดงออกมาพระภิกษุก็จะกลายเป็นว่าไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้จากพวกฤาษีจากพวกพราหมณ์ต่างๆซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วได้ขึ้นมาตรงนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องเป็นหลักสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงป้องกันเอาไว้เมื่อสุนัขขัตตะภิกษุยื่นเงื่อนไขมาอย่างนี้พระพุทธองค์คิดรอบคอบพิจารณาแล้วจึงตอบว่า
นี่แน่สุนัขขัตเราได้บอกเธอไว้หรือว่าจงมาบวชอยู่กับเราเราจะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ให้เธอดู
พระสุนัขขัตตะเมื่อถูกถามดังนั้นก็ทูลตามความเป็นจริงว่าไม่ได้ตรัสบอกอย่างนี้พระเจ้าค่ะ
เธอเล่าได้บอกเราไว้หรือไม่ว่าจะบวชอยู่กับเราถ้ากระทำอิทธิปาฏิหาริย์ให้ดู
ไม่ได้ทูลบอกอย่างนั้นพระเจ้าค่ะสุนัขขัตตะเมื่อเป็นอย่างนั้นเธอจะบอกลาใครนี่แน่
สุนัขขัตเราจะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์หรือไม่ทำก็ตาม ธรรมที่เราแสดงไว้เพื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นก็มีแก่ผู้กระทำตามคือให้สิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้ทำตามไม่ใช่หรือ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นจะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์หรือไม่ทำนี่มันก็เป็นความผิดของเธอเอง
เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระสุนัขขตะก็ทูลต่อไปว่าที่ข้าพระองค์จะลาสิกขาไปนี้ก็เพราะพระองค์ไม่ทรงบัญญัติโลกบัญญัติคือไม่ทรงบัญญัติว่าอันนี้เป็นเลิศของโลกเหมือนกับพวกพราหมณ์ที่บัญญัติคนสี่จำพวกไว้ว่าพราหมณ์เป็นจำพวกที่ประเสริฐกว่ากษัตริย์เป็นต้นเมื่อได้ฟังดังนี้พระพุทธองค์จึงย้อนถามในทำนองเดียวกันว่าสุนัขขตะเราได้บอกเธอหรือไม่ว่าเธอจงมาบวชอยู่กับเราเราจะบัญญัติโลกบัญญัติขึ้นสุนัขขตะก็ทูลตอบว่าไม่ได้ตรัสบอกไว้เลยพระเจ้าค่ะจึงทรงซักต่อไปว่า
เธอได้บอกเราไว้หรือไม่ว่าเธอบวชอยู่กับเราถ้าเราบัญญัติโลกบัญญัติขึ้น
ก็ไม่ได้บอกเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นเธอจะบอกลาใครจะบอกเลิกนับถือใครนี่แน่สุนัขขัดเราจะบัญญัติโลกบัญญัติหรือไม่ก็ตามเธอเห็นว่าธรรมที่เราแสดงไว้เพื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นก็มีแก่เธอทำให้สิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้ทำตามได้เช่นเดียวกัน
อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะบัญญัติโลกกับบัญญัติ หรือไม่ก็ตามความผิดนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของเธอเองเมื่อ
พระพุทธองค์ตรัสมาถึงตรงนี้ความอึดอัดต่างๆก็กลับไปสู่พระสุนัขตะอย่างชัดเจนนะครับตอนนี้สุนัขตะก็เลยอยู่ในภาวะที่จะยังไงดีนะครับกลับเป็นคนคิดมากกลับเป็นคนที่อึดอัดเองนะครับ เรื่องนี้ ถ้าเรากลับไปดูที่ เรื่องเล่าใน พระบาลีนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรงดำรัสตอบพระสุนัขตะอย่างนั้นแล้วก็เลยตรัสว่า
สุนัขขัตเธอได้สรรเสริญเราให้พวกชาววัชชีฟัง โดยอเนกปริยายไว้ว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเธอได้สรรเสริญพระธรรมให้พวกวัชชีฟังโดยอเนกปริยายว่าสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ และเธอยังได้สรรเสริญ พระสงฆ์ให้ชาววัชชีฟัง โดยทั่วไปว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ตลอดถึง อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเราจึงขอบอกเธอเตือนเธอไว้ว่าคนทั้งหลายจะพูดกันข้างหน้าว่าสุนัขขัดเป็นบุตรลิชวีไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในสำนักสมณะโคดมได้จึงได้ลาสิกขามาแต่สุนัขตลิชวีไม่เชื่อฟังพระดำรัสอันนี้จึงได้บอกเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วสึกมาเมื่อสึกไปแล้วก็ไปเที่ยวโพธนาติเตียนพระพุทธศาสนาว่าไม่ให้สำเร็จประโยชน์สุขแก่ผู้กระทำตาม แต่คนทั้งหลายไม่เชื่อถือกลับว่าเหมือนกับที่พระพุทธองค์ได้ตักเตือนสุนัขตลิชวีเอาไว้เมื่อเป็นดังนี้พระพุทธองค์ก็ทรงโต้ตอบสุนัขตลิชวีไว้อย่างเต็มที่จนสุนัขตลิชวีนะไม่มีหนทางที่จะทูลโต้ตอบอย่างไร แต่เพราะนิสัยเป็นคนไม่ดีจึงได้หลีกหนีพระพุทธศาสนาไปอย่างนั้นถ้าเป็นผู้มีนิสัยดีแล้วเมื่อพระพุทธองค์ทรงโต้ตอบตักเตือนอย่างนั้นก็จะต้องเชื่อฟัง
ที่ว่าสุนัขตลิชวีเป็นคนมีนิสัยไม่ดีนั้นก็มีปรากฏชัดอยู่ในพระบาลีพระสูตรนี้เหมือนกันนะครับก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นิคมของชาวกุรุอันชื่อว่าอุตรนิคมในแว่นแคว้นกุรุเช้าขึ้นได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตที่อุตรนิคม เมื่อสุนัขตริชวีผู้ เป็นผู้เสด็จตามไปก็คือตามเสด็จพระพุทธองค์ไป พระสุนัขขตะนี้ก็ได้ไปเห็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาคนหนึ่งเป็นคนไม่นุ่งผ้าห่มผ้า ชื่อว่าโกรักขิตขัตติยะ ได้ถือธรรมเนียมสุนัขเป็นกิจวัตรคือเวลาจะกินอาหารได้คุกเข่าลงไปที่พื้นดินแล้วเอาปากคาบกินอาหารซึ่งวางไว้กับพื้นดิน พระสุนัขขตะก็ได้เห็นแล้วก็นึกสรรเสริญโกรักขัตติยะ ว่าเป็นพระอรหันต์ผู้วิเศษพระพุทธองค์ทรงรู้จักความนึกของพระสุนัขตะอย่างนี้จึงทรงเตือนขึ้นให้รู้ตัวว่าเธอนึกอย่างนี้ไม่ดีจะให้เกิดโทษทุกขภัยแก่เธอตลอดกาลนาน โกรักขัตติยะนี้จะตายในวันที่7นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เวลาตายแล้วก็จะไปเกิดเป็นอสุรกายที่เลวกว่าอสุรกายทั้งปวงมีชื่อว่ากาละ กันชิกาสุระ ศพของเขาจะถูกทิ้งไว้ในป่าช้า เมื่อเธอต้องการจงไปที่ป่าช้าแล้วถามศพของเขาดูก็จะรู้ได้ว่าจริงอย่างที่เราว่ามานี้พออยู่มาถึง7วันโกรักขัตติยะก็ตายไปเกิดเป็นการกันชิกาสูรจริงดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้พระสุนัขขตะได้ไปเคาะศพเขาด้วยมือทั้งถึง3ครั้งแล้วถามว่าเธอไปเกิดที่ไหนศพ โกรักขัตติยะก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเราเกิดเป็นอสุรกายชื่อซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวงบอกแล้วก็ล้มหงายตึงไปอีกครั้งหนึ่งพระสุนัขตะก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าเป็นจริงดังที่พระองค์ตรัสไว้เราจึงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอันได้ชื่อว่าเรากระทำอิทธิปาฏิหาริย์หรือไม่สุนัขตะ ถึงกับอึ้งแล้วตอบว่าได้ชื่อว่ากระทำอิทธิปาฏิหาริย์แล้วพระเจ้าค่ะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าสุนัขตาริชวีเนี่ยเป็นผู้มีนิสัยไม่ดีก็คือไปชอบชีเปลือยคนหนึ่งซึ่งมีนามว่ากราละมัชกะนึกนับถือว่าชีเปลือยคนนี้เนี่ยเป็นอรหันต์ผู้วิเศษอยู่ต่อมาภายหลังชีเปลือยคนนั้นก็ได้ล่วงกิจวัตรของตนแล้วหมดคนนับถือถึงกับตายไปอีกเรื่องหนึ่งก็ไปเลื่อมใสต่อชีเปลือยคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าปาติกบุตร ว่าเป็นพระอรหันต์ผู้วิเศษความจริงก็ไม่ได้เป็นดังนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นนิสัยใจคอของสุนัขตะลิชวีว่าไม่ดีมาตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นถึงชั้นต้นจะได้เที่ยวเป่าประกาศสรรเสริญพระพุทธศาสนามากมายหลายประการก็จริงแต่ต่อมาภายหลังเขาก็ได้เที่ยวติเตียน พระพุทธศาสนาไว้มากมายอันทำให้คนทั้งหลายดูถูกดูหมิ่นเขาว่าเป็นคนเลวทราม เมื่อตัวไม่สามารถปฏิบัติตามคำสอนของพุทธศาสนาได้แล้วก็ยังมาเที่ยวติเตียนอีกเรื่องนี้เนี่ยยกเป็นอุทาหรณ์มานะครับว่าเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมพระพุทธองค์จึงไม่ทรงสรรเสริญภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ที่เหนือกว่ามนุษยธรรมเหตุผลก็เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นได้กล่าวติเตียนได้ว่าภิกษุนั้นบวชในพุทธศาสนาแล้วยังไปเรียนรู้พวกวิชาแสดงฤทธิ์แสดงเดชต่างๆจากนักบวชหรือว่าลัทธินอกศาสนาและพระพุทธองค์ก็ทรงย้ำให้เข้าใจชัดเจนว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์นะครับเพียงแต่สร้างลาภสักการะซึ่งก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ให้กลับมาซึ่งเมื่อภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แล้วได้ลาภสักการะมากก็จะเสื่อมจากอิทธิปาฏิหาริย์นั้นด้วยจิตที่เริ่มกลับมาโลภมาโกรธมาหลงอีกเช่นเคยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องในคัมภีร์เนี่ยก็แสดงชัดเจนครับว่าอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีได้มันเกิดได้แต่การจะแสดงให้ใครดูก็ต้องดูวัตถุประสงค์ก็ต้องดูว่าตัวเราเองเนี่ยจะเสื่อมจากสิ่งเหล่านี้หรือไม่ดังนั้นการปฏิบัติธรรมเมื่อเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ขึ้นในจิตแล้วพระพุทธองค์จึงให้กำหนดและก็พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงขั้นพ้นทุกข์เพราะว่าอิทธิปาฏิหาริย์ถือว่าเป็นเรื่องพื้นๆเป็นเรื่องต่ำๆไม่ใช่เรื่องที่จะให้ถึงการพ้นทุกข์ได้นะครับอันนี้ก็คงพอฟังและก็คงพอเข้าใจนะครับเพราะว่าอย่างเราฟังสุนัขตลิชวีเนี่ยก็เห็นว่าเขาเนี่ยมีนิสัยในลักษณะที่ชอบความโดดเด่นชอบสิ่งที่มันแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่ละความชอบตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมทำให้พ้นทุกข์ได้นะครับเรื่องนี้ก็ยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจจะได้ไม่หลงไหลได้ปลื้มไปกับการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆจริงบ้างไม่จริงบ้างหลอกลวงบ้างซึ่งส่วนใหญ่ครับเกิน 90% หลอกลวงเพราะว่าพระอริยบุคคลทั้งหลายจะไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อให้เกิดลาภผลแก่ตนอันนี้เป็นความจริงแน่นอนนะครับเอาละครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อที่จะเป็นธรรมทานการให้ทานด้วยธรรมถือว่าเป็นการทำบุญที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องอาจารย์เช้าจะได้นำเรื่องเล่าดีๆจากพระไตรปิฎกมาเล่าสู่ท่านฟังอีกในอนาคตการต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณและอนุโมทนากับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ